เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราต้องใช้พละกำลังนะครับและความสามัคคีของกลุ่มตนเองนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับขอให้กลุ่มที่เข้ารอบคือกลุ่ม2กับกลุ่ม3เนี่ย เราวางแผนการยืนในตำแหน่งของตัวเอง ยืนในตำแหน่งที่ครูบอกนะครับเป็นการยืนสลับฟันปลานะครับยืนอยู่คนละข้าง ออกแรงเต็มที่นะครับเราถึงจะได้แชมป์นะครับหายเหนื่อยยัง ให้อีก1 นาทีนะครับให้วางแผนกันในแต่ละกลุ่มกลุ่ม2กับกลุ่ม3นะครับ
แรงๆเลยจ้า จ้าสู้สู้ จ้าสู้ จ้าสู้สู้
2 เที่ยวนะ2 ใน 3เร็ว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 กลุ่ม3กลุ่ม2กลุ่ม2เร็ว เร็วเร็ว เที่ยวแรกกลุ่ม3ชนะ เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วเฮ้ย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  เร็ว เร็ว เร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว สูสีมากสูสีมากเร็ว สูสีมากออกแรงเร็ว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  เร็วนิดเดียว ลุกมาเร็ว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  ลุกมาเร็วลุกมาเอา